กฎแรงดูดทำให้คนรวยได้ไงรู้ไหมคือกฎแรงดูดเนี่ยน่าสงสารมากนะเพราะแม่งถูกคนเอาไปตีความหมายผิดตลอดเลยถือว่าเป็นเหมือนเป็นกฎเพ้อเจ้อกฎจักรวาลบางคนเรียกกฎจักรยานมั่งคือเพ้อเจ้อไปหมดเพราะอะไรเพราะมันไม่มีคนเข้าใจถึงแก่นเว้ยกฎแรงดูดไม่ใช่นั่ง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 แล้วบ้านลอยมานั่งนั่งรถลอยมานั่งนั่งแล้วมีสิบล้านร้อยล้านลอยมาไม่ใช่ไอ้นั่นเรียกกฎเพ้อเจ้อไอ้นั่นอาจจะเรียกอะไรวัตถุมงคลก็ได้นะบางคนไปคิดว่าวัตถุมงคลคือเหมือนกับมีอย่างนี้แล้วจะมีบ้านลอยมาแล้วนะไม่ใช่จริงกฎแรงดูดคือเรื่องของไอเดียทำไมการ manifestation คือเรื่องของไอเดียทำไมยุคสมัยนั้นเนี่ยสมัยเดียวกับสตีฟจ็อบส์ทำไมไม่มีคนคิดไอ iPhone ขึ้นมาได้ทำไมสตีฟจ็อบส์คิด iPhone ขึ้นมาได้ถ้าไปอ่านประวัติสตีฟจ็อบส์มันจะมีเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับกฎแรงดูดเยอะนะเรื่องของการ bending reality เรื่องของการปรับขยับความจริงมันมีเรื่องในนั้นเยอะสตีฟจ็อบส์เนี่ยก็เชื่อเรื่องของ mind เหมือนกันทำไมตอนนั้นไม่มีคนคิดออกอะทำไมสตีฟจ็อบส์คิดออกอะทำไมนั้นบริษัทคู่แข่งคิดไม่ออกทำไมพ่อแม่เราเกิดทันยุคเดียวกับเจ้าสัว ซี พี เจ้าสัวธนินทำไมเราคิด เซเว่น อีเลฟเว่น ไม่ออกผมก็บอกอ๋อเพราะว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เขาไปดูงานมาจากต่างประเทศมีคนไปต่างประเทศก่อนเขากี่คนทำไมเขาคิดไม่ออกอะทำไมเจ้าสัวนี่ไปแล้วคิดออกอะแล้วทำไมทำแล้วทำถูกวิธีล่ะทำไมปู่ย่าตายายแล้วเกิดทันยุคเดียวกับเจ้าของสหพัฒน์อะทำไมคิดมาม่าไม่ออกอะทำไมคิดไอ้ผงซักฟอกเปาไม่ออกอะทำไมเขาคิดออกอะตรงนี้มันคือไอเดียทำไมคนบางคนบอกว่าเดินผ่านปั๊บแล้วคิดเออน่าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะตรงนี้น่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเปิดปุ๊บแล้วรวยแต่ทำไมคนต้องนานทำไมเปิดแล้วบางคนอาจจะเปิดไม่รวยหรือว่าบางคนเปิดแล้วทำการตลาดไม่ถูกทำไมถึงไม่นะและไอเดียการตลาดจริงๆนั้นมันมาจากไหนอะมันก็มาจากนี่แหละกฎแรงดูดคือสิ่งที่มันจะให้ไอเดียมันไม่ได้มันให้เป็นของให้เป็นเงินให้เป็นอะไรนะแต่มันจะให้เป็นไอเดียแล้วเราเอาไอเดียเนี้ยเอาไปทำถ้าวันนั้นสิ่งที่เข้าหัวเจ้าสัวคือ เซเว่น อีเลฟเว่น แต่ถ้าเจ้าสัวบอกไม่เอาถ้าจะทำอาหารสัตว์อย่างเดียวมันก็ไม่มี เซเว่น อีเลฟเว่น ถูกไหมถ้าสิ่งที่เจ้าของสหพัฒน์บอกน่าจะทำนั้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ตอนนั้นเขาไม่ทำมันก็ไม่เกิดดังนั้นกฎแรงดูดมันคือเรื่องของไอเดียดังนั้นนักธุรกิจทุกคนเนี่ยมันต้องใช้ไอเดียในการขับเคลื่อนธุรกิจธุรกิจไม่ใช่เกมของการทำงานหนักนะเว้ยต้องทำงานหนักทำงานหนักถึงจะได้ไม่ใช่มันอยู่ที่ไอเดียถ้าเลือกของขายถูกหนึ่งตัวเชื่อไหมรวยเลยนะเลือกทำเลถูกหนึ่งอันรวยเลยเลือกการตลาดถูกหนึ่งอันรวยเลยมันวัดขึ้นกันที่ไอเดียแต่อะไรล่ะแล้วไอเดียนั้นอ่ะมันจะมาจากไหนล่ะนี่แหละคือเรื่องของกฎแรงดึงดูดถ้าคุณทุกข์คุณไม่มีทางคิดไอเดียเจ๋งๆได้สังเกตไหมไอเดียเจ๋งจะมาตอนไหนตอนคุณสบายใจตอนคุณมีความสุขตอนคุณคิดบวกถ้าคุณทุกข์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 ไอเดียที่ออกมาเอาไปทำมันก็ทุกข์แต่ถ้าเกิดคุณมีความสุขไอเดียที่ออกมาเอาไปทำมันก็มีความสุขถูกป่ะมันก็นำไปสู่สิ่งที่มันเจริญขึ้นมันเหมือนบอกว่าทำไมบางคนคิดอะไรไม่ออกให้ไปเที่ยวต่างประเทศคิดอะไรไม่ออกให้ไปเที่ยวทะเลคิดอะไรไม่ออกให้อยู่คนเดียวพวก ซี อี โอ หลายคนเขาจะอยู่คนเดียวมันได้ตกผลึกมันได้มีไอเดียป๊อปมาเพราะเขารู้ว่าจุดที่สำคัญที่สุดของธุรกิจคือไอเดียไอเดียมาจากไหนไอเดียมาจากภายในมันมาจากอะไรเพราะภายในของเรามันคือพลังงานถ้าวันนี้คุณเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยคือเรื่องของพลังงานคือเรื่องศาสตร์คุณเคยไป ร้านขายบางร้านไหมเข้าไปแล้วคุณรู้สึกอึดอัดร้านขายบางร้านเข้าไปแล้วคุณรู้สึกอยากเข้าบางทีขายของเหมือนกันนะเคยไปพวกพันทิปที่มีขายร้านคอมเหมือนกันไม่คุณอยากเข้าร้านนี้ไม่อยากเข้าร้านเนี้ยทั้งที่จริงคุณไม่รู้จักสองร้านแต่คุณรู้สึกว่าร้านนี้ไม่อยากน่าเข้ามากกว่าร้านเนี้ยคุณรู้สึกหรือบางคนเดินเข้ามาในห้องยังไม่ต้องอะไรเลยนะคุณรู้สึกคนนี้อยากคุยด้วยคนนี้คุณรู้สึกรังสีอำมหิตเดินมาตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเลยคุณรู้สึกคนนี้ไม่อยากคุยด้วยเห็นไหมเนี่ยมันคือทุกอย่างมันคือเรื่องของ flow เรื่องของพลังงานนักธุรกิจต้องเข้าใจเรื่องนี้นักธุรกิจต้องเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดในแง่ไม่ใช่ในแง่ของเพ้อฝันนะแต่ในแง่ของการเอามาใช้ในธุรกิจเพราะถ้าคุณตัดสินใจผิดเป็นยังไงคุณลงทุนตู้มไปในสิ่งที่คุณคิดด้วยสมองคิดว่ามัน work แต่จริงๆแล้วมันไม่ work อ่ะคุณลงทุนตู้มผิดไปมันเจ๊งเลยนะแต่ถ้าคุณลงทุนตู้มถูกไปมันรวยเลยนะธุรกิจมันคือการ battle กันของไอเดียเพราะนั้นถ้าเรารู้วิธีการได้มาซึ่งไอเดียที่ถูกในการชี้โป้งไปซึ่งบ้านเราปกติก็ใช้หมอดูในการดูว่าแต่จริงแล้วคุณสามารถมี inspiration ที่มันเกิดจากข้างในได้ว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำนี้ต้องทำนี้หรือไม่ควรทำนี้ไม่ควรทำนี้ไม่ควรทำนี้ถ้าคุณมี inspiration ถูกสุดท้ายมัน work นี่แหละคือกฎแรงดึงดูดที่ถูกต้องไม่ใช่นั่งๆแล้วลอยมาไอ้นั่นน่ะผิดครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถกดติดตามกด subscribe ได้นะครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่จะได้รู้ก่อนใครครับ